สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนในส่วน ตี้ฉีเคอนะคะ我家住在曼谷花园นะคะ บทที่ 7 บ้านของฉันอยู่ที่สวนพฤกษชาติกรุงเทพนะคะ แต่ในวันนี้เราจะเรียนในส่วนที่ 2 นะคะ ก็คือส่วนของ บทสนทนานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบทสนทนากันดีกว่าค่ะ บทสนทนานะคะก็จะมีอยู่ 2 หน้านะคะ แต่เราซื้อแยกมาให้เป็น 4 part นะคะ เขาพูดว่าไงมาดูกันเลย อ่ะ เขาบอกว่า ปัญญา明天来我家玩好吗ปัญญา明天来我家玩好吗นะคะ ปัญญานะคะ หรือภาษาไทยก็คือปัญญานะคะ明天แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ หลายแปลว่ามา วอแปลว่าฉัน เจียแปลว่าบ้านนะคะวอเจียก็คือบ้านของฉันนะคะ หวานในที่นี้แปลว่าเล่น นะคะ ห่าวมาแปลว่าดีไหมนะคะ หรือโอเคไหมนะคะ ปัญญาหมิงเทียนหลายวอเจียหวานห่าวมา ปัญญาพรุ่งนี้มาเล่นที่บ้านฉันดีไหม หรือพรุ่งนี้มาเล่นที่บ้านฉันโอเคไหมนะคะ ต่อไปเขาตอบว่า明天什么时候明天什么时候明天แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ什么时候สี่คำนี้นะคะจะแปลว่า เวลาไหนนะคะ หรือตอนไหนนะคะ อ่ะ明天什么时候นะคะ พรุ่งนี้ตอนไหนหรือพรุ่งนี้เวลาไหนนะคะ อ่ะทบทวนอันแรกก่อนนะ ปัญญา明天来我家玩好吗ปัญญาพรุ่งนี้มาเล่นที่บ้านฉันดีไหมนะคะ明天什么时候พรุ่งนี้ไปตอนไหนหรือพรุ่งนี้ตอนไหนล่ะนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า明天上午明天上午นะคะ明天แปลว่า พรุ่งนี้นะคะช่างอู่ก็คือตอนเช้านะคะ อ่ะ明天上午ก็คือพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ ต่อไป เขาบอกว่าเซี่ยอู่ห่าวมาช่างอู่我要做作业นะคะเซี่ยอู่หาวมาช่างอู่我要做作业นะคะ เซี่ยอู่ก็คือตอนบ่ายนะคะ หาวมาก็คือดีไหมหรือโอเคไหมนะคะ ช่างอู่ก็คือตอนเช้า วอในที่นี้แปลว่าฉันนะคะ เย่าแปลว่าต้อง จั่วแปลว่าทำ จั่วเย่แปลว่า การบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเซี่ยอูฮาวมาช่างอู่วอเย่าจั่วจั่วเย่นะคะ ก็คือตอนบ่ายดีไหม เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยฉันต้องทำการบ้านนะคะ อีกรอบหนึ่งนะหมิงเทียนช่างอู่พรุ่งนี้ตอนเช้า เซี่ยอู่หาวมา ช่างอู่วอเย่าจั่วจั่วเย่นะคะพรุ่งนี้ตอนบ่ายดีไหมนะคะ เพราะตอนเช้าเนี่ยจะต้องทำการบ้านนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า来我家一起做作业吧来我家一起做作业吧来แปลว่ามานะคะ我家ก็คือบ้านของฉันนะคะ 一起แปลว่าด้วยกัน จั่วแปลว่าทำ จั่วเย่แปลว่าการบ้านนะคะ ป่าแปลว่าเถอะ来我家一起做作业吧ก็คือ มาทำการบ้านที่บ้านฉันด้วยกันเถอะนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า中午在我家吃饭下午我们玩电脑游戏นะคะ中午在我家吃饭下午我们玩电脑游戏นะคะ เขาบอกว่าจงอู่นะคะก็คือตอนเที่ยงนะคะ 在อยู่ วอเจียบ้านของฉัน ชื่อแปลว่ากินนะคะ ฟ่านแปลว่าข้าว เซี่ยอู่ก็คือตอนบ่ายนะคะ วอเมินพวกเรา หวาน เล่น เตี้ยนหนาวแปลว่าคอมนะคะ โยชี่แปลว่าเกม หรือเล่นเกมนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จงอู่ใจ我家吃饭下午我们玩电脑游戏นะคะ ก็แปลว่าตอนเที่ยงก็กินข้าวที่บ้านฉัน พอตอนบ่ายก็ เล่นเกมคอมกันนะคะทบทวนหนึ่งรอบนะ 来我家一起做作业吧。中午在我家吃饭，下午我们玩电脑游戏นะคะ ก็คือมาทำการบ้านที่บ้านฉันด้วยกันเถอะนะคะ ตอนเที่ยงก็อยู่กินข้าวที่บ้านของฉันก่อน พอตอนบ่ายเราก็ไปเล่นคอมกันนะคะ สุดท้ายเขาบอกว่า我问问我妈妈再告诉你我问问我妈妈再告诉你นะคะ我ในที่นี้แปลว่าฉันนะคะ问问แปลว่าถาม我ในที่นี้แปลว่าฉันมาม่าแปลว่าแม่我妈妈ก็คือแม่ของฉันนะคะ再ในที่นี้แปลว่าอีกครั้งนะคะ告诉แปลว่าบอก你แปลว่าคุณนะคะ เพราะฉะนั้น我问问我妈妈再告诉你ก็คือเดี๋ยวขอถามแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาบอกนะคะ ต่อไปเขาเลยบอกว่า 好吧好吧นะคะ 好แปลว่าดี ปาแปลว่าเถอะ 好吧ก็คือโอเคนั่นแหละนะคะ 好吧ก็คือโอเค อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะ我问问我妈妈再告诉你เดี๋ยวถามแม่ก่อนนะ เดี๋ยวบอกอีกครั้ง好吧โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบทสนทนาเนาะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ เลือกประโยคและนำมาเติมตามความหมายของภาพนะคะ ซึ่งจะต้องเติมประโยคให้มันสัมพันธ์กับภาพด้านขวามือนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ เอามาจากไหนก็เอามาจากบทเรียนของเรานั่นแหละนะคะสำหรับงานและก็การบ้านของเราก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามเด็กๆก็สามารถสอบถามได้เลยนะสำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วก็คาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ